หนึ่งเพราะว่าการต่อสู้นี้ไม่แน่เรายังต้องสู้กันไปอีกยาวนานให้มันรู้กันไปนะครับว่าพวกเรานักรบประชาธิปไตยกับอำมาตย์ใครมันจะตายก่อนกันนะครับ เรายังมีวิทยากรนะครับอีกหลายท่านเดี๋ยวช่วงนี้ให้พบกับนักสู้ที่ร่วมต่อสู้กับเรามาตั้งแต่เวทีสนามหลวงแรกๆเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสมพงษ์ขอนแก่นครับ
คนดี คนดี คนดีของประเทศไทยครับพี่น้อง คนอัปปีจันไร สร้างแต่ภาพ เขาคนนั้นก็คือกลุ่มของอำมาตย์ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผมสมพงษ์ขอนแก่น ก็เคยต่อสู้ ในระบอบประชาธิปไตย อยู่ที่สนามหลวงมาก็หลายปีนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับสัจธรรมความจริง ย่อมปรากฏให้ใครทุกคนได้รับทราบว่า อะไรดีอะไรชั่วอะไรน้ำดีอะไรน้ำเลวอะไรที่คนต้องการและอะไรคนไม่ต้องการใช่ไหมพี่น้อง ถ้าอย่างนั้นสองร้อยหกสิบสามเสียงการ แต่งตั้งการเป็นนายกรัฐมนตรีและพรรคเพื่อไทยเมื่อวันที่สามกรกฎาคมเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องครับ นี่คือความจริง พี่น้องครับ พรรคประชาธิปัตย์เขาตั้งมาเมื่อวันที่สิบห้า เมษายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นเวลาก็หกสิบกว่าปีครับตั้งแต่สมัยนาย ควงอภัยวงศ์ในสมัยนั้นครับพี่น้องครับ ถามหน่อยครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เคยสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติหรือไม่ นอกจากโกหกและตอแหลไปวันๆเท่าครับพี่น้อง นี่ดีนี่เขาเรียกว่าสันดานชั่วดีแต่พูดเท่านั้นครับพี่น้องครับโหดังๆหน่อยพี่น้อง ดีแต่พูดเขาเรียกว่าสามานของคนชั่ว คนชั่วชอบ แก้ไข คนจังไร ชอบแก้ตัว นี่คือสันดานของพรรคประชาธิปัตย์ เขาเรียกว่า ต้นไม้เป็นพิษครับพี่น้องครับ นายถาวรแสนเนียมเคยพูดบอกว่า ต้นไม้ มันมีทั้งผลดีและผลมันไม่ดี ถ้าผลดีเก็บไว้ ถ้าผลไม่ดีก็ตัดทิ้ง ผมไม่ได้ว่าตรงนั้นบอกว่าผลดีหรือผลไม่ดีแต่ผมบอกว่าพันธุ์ของพรรคประชาธิปัตย์นั้นคือพันธุ์มันไม่ดีต่างหากไม่ต้องว่าผลดีไม่ผลดีครับพี่น้องเขาทิ้งให้หมดเลย เขาเรียกว่าตัดรากถอนโคนครับพี่น้องครับ พรรคประชาธิปัตย์นี่แหละตัวรับใช้อำมาตย์เผด็จการครับพี่น้องครับ เพราะตราบใดที่มีพรรคประชาธิปัตย์ชาติบ้านเมืองของเราไม่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าแม้แต่นิดเดียวครับพี่น้องครับ พรรคประชาธิปัตย์เมื่อได้เป็นรัฐบาลก็ปล้นเขามา ปล้นมาด้วยคนเลวที่อยู่เบื้องหลังอยู่ใกล้ๆบ้านผมแหละครับ ไอเนวินชิดชั่วครับพี่น้องครับ นี่คือคนสารเลวคนเนรคุณ ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี แต่ถ้าคนเนรคุณ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เห็นจากการพิสูจน์แล้วใช่ไหมพี่น้องครับว่าเมื่อการเลือกตั้งวันที่สามกรกฎาคมว่าจะจับตั้งเป็นพรรครัฐบาลแต่กลับบอกว่าพรรคภูมิใจไทยทำไมไม่มีเสียงข้างมากเลยครับพี่น้องทำไมพรรคเพื่อไทยถึงได้ นี่คือสิ่งที่เป็นประจักษ์ให้กับประชาชนได้รับรู้ใช่ไหมพี่น้องครับโหดังๆไล่รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ของคนเลวนะครับประชาธิปัตย์จุดนี้ พี่น้องครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาตั้งกระทู้ถาม นายพิพิธอินทรสมบัติ ได้ตั้งกระทู้ถามสามข้อ และพรรคประชาธิปัตย์ได้ถามเกี่ยวกับยิ่งลักษณ์ ได้ห้อมล้อมเพื่อจะเอาชนะต่างๆตั้งคำถามตั้งกระทู้ถามเพื่อจะเอาให้นายนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรของเรา มาตอบคำถาม แสดงว่านายกยิ่งลักษณ์ของเราเป็นเทพใช่ไหมครับจึงเป็นพวกมารจึงชอบทำร้ายนายกยิ่งลักษณ์ของเราจังเลยครับพี่น้องครับ และก็มอบให้รองนายกรัฐมนตรีท่านเฉลิมอยู่บำรุงเป็นคนตอบเขาบอกว่าไม่ต้องการต้องการที่อยากจะให้นายกยิ่งลักษณ์เป็นคนตอบก็ชาติบ้านเมืองในขณะนี้นายกรัฐมนตรีเขาแก้ปัญหาน้ำท่วมไม่ใช่ว่ามาสร้างน้ำลายในสภา พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่คลองเกรสไวเฮาส์นี่คือ ครับนี่คือทำเนียบขาวเราเรียกร้องประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ เอาล่ะพี่น้องครับ รัฐธรรมนูญ ที่เราใช้มาทุกวันนี้ เป็นฉบับที่สิบแปดแล้วครับพี่น้องครับ ทำไมรัฐธรรมนูญของประเทศไทยเรามีมากขนาดนั้น ก็เพราะว่าเราทหารไม่พอใจรัฐบาลก็มีการปฏิวัติรัฐประหารครับ พวกทหารเหล่านี้ไม่ใช่ เป็นทหารของประชาชนจะตั้งใครมาก็ได้เตรียมทหารรุ่นสิบสองขึ้นมาเป็นแผงครับพี่น้องครับ นี่คือความชอบธรรมอยู่ที่ไหน เงินภาษีทุกบาททุกสตางค์ จะซื้อเครื่องบินจะซื้อยุทโธปกรณ์ก็มาจากเงินภาษีราษฎรใช่ไหมครับพี่น้อง ตราบใดที่ทหารไม่เป็นมิตรกับประชาชนทหารก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ เป็นสิ่งที่ละอายแก่ใจอย่างยิ่ง ถามว่ารัฐธรรมนูญของประเทศไทย จะสร้างขึ้นมาเพื่อขายในตลาดได้ยังไงใส่ตะกร้าขายได้ยังไง ต่างชาติเขาไม่มีรัฐธรรมนูญมากมายถึงขนาดนี้ครับพี่น้องครับประเทศญี่ปุ่นน่ะมีรัฐธรรมนูญสองฉบับเท่านั้นครับเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองประเทศสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญให้ประเทศญี่ปุ่นไม่ต้องมีทหาร แต่ประเทศไทยไม่พอใจรัฐบาลปั๊บก็ปฏิวัติรัฐประหารทันทีสิบเก้ากันยายนนายกทักษิณบริหารชาติบ้านเมืองมาได้ดีก็มีคนสารเลวเหล่านี้แหละมาปฏิวัติรัฐประหารครับพี่น้องครับ เราจึงไว้ใจพวกเหล่านี้ไม่ได้ครับพี่น้องครับ พี่น้องโห่ดังๆกับความสารเลวที่ผ่านมาหน่อยครับพี่น้องครับ รัฐธรรมนูญของประเทศไทย ฉบับแรกนะครับในสมัยปรีดีท่านปรีดีพนมยงค์ครับพี่น้องครับ ปรีดีพนมยงค์เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจังหวัดที่มีน้ำท่วมอยู่ทุกวันนี้แหละครับพี่น้องครับ ไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เห็นความล้าหลังของประเทศไทยในระบอบสมบูรณาญาณาสิทธิราชหรือระบบศักดินา จากนั้นก็เห็นประเทศต่างๆเขาเจริญรุ่งเรืองทางด้านรัฐาธิปไตยทางด้านนิติรัฐต่างๆก็มาเห็นมองเห็นกับประเทศตัวตัวเองประเทศสยามเมืองยิ้มนี่แหละ ก็เลยมาร่างรัฐธรรมนูญใหม่เป็นพระราชบัญญัติพระธรรมนูญปกครองแผ่นดินสยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ประกาศใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับพี่น้องครับ นี่มันเป็นเวลา เจ็ดสิบเก้า ปีแล้วครับพี่น้องครับรัฐธรรมนูญได้ถูกเปลี่ยนแปลงเหมือนกับใบไม้ร่วงครับพี่น้องครับ ก็เพราะ รัฐธรรมนูญที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อมีการรัฐประหารแต่ละครั้งจะต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อตัวเองทั้งนั้นครับพี่น้องครับ เราจึงไว้ใจไม่ได้กับรัฐธรรมนูญอัปปีสารเลวที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับเป็นของคณะของคนชั่วของคมช.เป็นคนตั้งครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ตั้งแต่สมัย นายปรีดีพนมยงค์และก็ไล่มาจอมปจอมพลปพิบูลสงครามจอมพลถนอมกิตติขจร และก็กลุ่มเหล่านี้คือกลุ่มเผด็จการทั้งนั้นครับพี่น้องครับ มีการรัฐประหารก็บอกว่าประชาชนเป็นคอมมิวนิสต์ ล้มล้างสถาบันไม่จงรักภักดี นี่คือความใส่ร้ายป้ายสีของคนผู้บริสุทธิ์ แล้วก็เข่นฆ่าประหารชีวิต ลอบทำร้ายคนเป็นแกนนำก็ถูกลอบทำร้ายถูกจับขังอ้างพรกสถานการณ์ฉุกเฉินสถานการณ์อัปปีสิ พี่น้องครับ ตอนนี้ คนบ้านผมอยู่ขอนแก่น บอกว่าอยู่บน อุดรหนองบัวลำพู บางคนก็ยังไม่ได้ออกมาจากคุกจากตารางอยู่เพราะ สถานการณ์สถานการณ์ฉุกเฉินที่ชอชอตั้งมาโดยไอ้สุเทพหน้าดำคนสารเลวคนนี้นะครับพี่น้องครับ ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จห้อมล้อมฆ่าคนไทยเยี่ยงหมูเยี่ยงหมาแล้วถามว่าถ้าฆ่าไอ้สุเทพเทือกสุบรรณบ้างมึงจะมีความรู้สึกยังไงความเจ็บแค้นเจ็บปวดของคนเสื้อแดง คนบ้านนอกคอกนามาจากบ้านขอนแก่นมาจากบ้านผมอุดรธานีกุมภวาปีมาแต่ความบริสุทธิ์หาว่าเป็นคนใส่ชุดดำและมีอาวุธ อาวุธหาพ่อหาแม่มึงอยู่ตรงไหน มีแต่มีแต่คำหมากกันล่ะมีแต่คำหมากเรากำลังเคี่ยวหมากอยู่ที่พูดใช้น้ำลายมึงนั่นแหละ หมากภูนี่แหละที่เป็นอาวุธมีแต่ปลาลานี่แหละ มีแต่ข้าวเหนียวส้มตำแหละคืออาวุธอาวุธอยู่ที่ไหนพวกมึงใส่ร้ายคนบริสุทธิ์มาจากบ้านนอกคอกนา คนที่ตั้งรัฐบาลก็มาคนมาจากบ้านนอกคอกนาแต่คนล้มล้างรัฐบาลคือพวกคนเลวพวกอำมาตย์ที่ไม่พอใจเรื่องผลประโยชน์ครับพี่น้องครับ จึงไม่แปลกอะไรที่รัฐธรรมนูญของประเทศไทยมีทั้งหมดสิบแปดฉบับ และรัฐธรรมนูญที่สร้างขึ้นมา ร่างขึ้นมาก็เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองสร้างความชิบหายประชาชนไม่มีสิทธิ์ออกสิทธิออกเสียงแม้แต่การประชุมโดยมาตราสามสิบ หกสิบสามการประชุมการ ชุมนุมโดยปราศจากอาวุธด้วยความสงบก็หาว่าเป็นผู้ก่อการร้ายครับพี่น้องครับ และจะเรียกร้องความยุติธรรมที่ไหน สิทธิเสรีภาพ หน้าที่พลเมืองที่เราขึ้นมาเนี่ย เราอะไรมันไม่ถูกต้องเราเรียกร้องประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ แม้แต่ประเทศอังกฤษเองในสมัย เจ้าชายวิลเลียมในขณะนั้นได้ทรง พระราชพิธีอภิเษกสมรส และก็ได้โทรศัพท์กับมิตรสหายทั้งหมดยี่สิบคนหรือสี่สิบคน ไปจองร้านอาหารในในประเทศอังกฤษ และ ทางร้านอาหารเขาบอกว่าไม่ว่าง นั่นคือสิทธิของเขาของประชาชนที่จะจะรับหรือไม่รับถึงแม้ว่าเจ้าก็เป็นเจ้าของประเทศก็จริงประชาชนก็เป็นของประเทศจริงแต่ทำไมประเทศไทยมันถึงใหญ่นักหนาอยากรู้นะครับพี่น้องครับอยากรู้ใช่ไหม นี่แหละครับ ความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น ความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น ถ้าอย่างนั้นคงไม่มีคนเสื้อแดงเข้ามามากมายถึงขนาดนี้แหละครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ผมรู้จักกับคนเสื้อเหลืองก็หลายคนและณทุกวันนี้คนเสื้อเหลืองนั้นน่ะได้เข้ามากับคนของกลุ่มคนเสื้อแดงมากมายเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ เขารู้ธาตุแท้ว่า คนเสื้อเหลืองนั้นน่ะและนโยบายจอมปลอมนั้นน่ะมันไม่ใช่มันเป็นภาพลวงตา มันไม่ใช่สิ่งที่สร้างให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าแต่มันทำเพื่ออำมาตย์คนที่เลวที่อยู่เบื้องหลังเท่านั้นครับเขาจึงเข้ามากับคนเสื้อแดงณทุกวันนี้แม้แต่ว่าจะหมอตุนหมาตุนก็ตามแต่เมื่อไปบาสายใจมันไม่มีคนเสื้อเหลืองแล้วพยายามจะเปลี่ยนเป็นเสื้อหลากสีมันก็ไม่มีเสื้อหลากสีมาแล้วมีแต่คนเสื้อแดงแล้วยุคทุกวันนี้ครับพี่น้องครับ นี่ไง ความจริงก็คือความจริงธรรมะก็คือธรรมะธรรมะแปลว่าธรรมชาติธรรมชาติก็คือความจริงไม่มีอะไรที่จะหลุดพ้นเรื่องความจริงไปได้แม้ว่าคุณจะเสแสร้งไม่ว่าคุณจะสร้างชาติสร้างความดีอะไรต่างๆให้ประจักษ์แก่ประชาชนแต่ประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจไม่ใช่เหรอถ้าอย่างนั้นนายกยิ่งลักษณ์คนที่ยี่สิบแปดไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรอกใช่ไหมพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ ก็มีผู้ปราศัยอีกหลายท่านนะฮะ ผมอยากให้พี่น้องทั้งหลาย ที่อยู่ในประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่หลังตู้เย็นก็ตามเมื่อได้ยินเสียงเนี้ย จงช่วยกันออกมามาเป็นสร้างพลังแผ่นดินมาปราบปรามคือเราไม่ต้องการปราบปรามใครหรอกแต่ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมนะครับผมเนี่ยทำงานราชการอยู่กระทรวงยุติธรรม แต่ ทำไมผมถึงออกมามีหลายคนมีหัวหน้าผมมานั่งฟังอยู่สนามหลวงมากับหัวหน้าเลยครับ มานั่งฟังสมพงษ์มาเบาหน่อยว่างี้ เอาหัวหน้า ผมก็เลยบอกว่า ผมขึ้นเวทีเนี่ย ก็ผมก็รู้ว่ามันผิดวินัยอยู่แล้วล่ะข้าราชการต้องวางตัวเป็นกลางทางด้านการเมืองไม่เกี่ยวข้องทางด้านการเมืองแต่ผมเห็นความไม่ยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยได้ให้ผมนั่งหลับตามันทำไม่ได้เพราะผมเป็นคนชอบความยุติธรรมครับพี่น้องครับ เราจึงสู้กันมาไง สู้กันมาตั้งสี่ปีห้าปีนู่นน่ะตั้งแต่จะอยู่ทำเนียบนู่นน่ะ เอาปลาแดกเอาปลาร้ามาพากันกินกันตามมีตามเกิดฝนตกเราก็นอนอยู่ตามแค่น้ำไหลขี่เข็บแม่งงอดกับผ้ากันติดต่อกันโอ้เป็นแต่ละตัวครับมาเรียกร้องประชาธิปไตย นี่คือการสู้จริงๆของคนเสื้อแดง นับวันจะยิ่งมาก และ มีนักวิชาการท่านออกมาด้วยคณะนิติราษฎร์ออกมาวันนั้นผมก็นั่งดูทีวีอยู่ เรื่องจะพูดเรื่องไอ้สิบเก้ากันยาและก็เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพื่อต่างประเทศของเขาไม่มีกฎหมายอะไรที่มันบังคับจำคุกคนเนี่ยของเขาแค่ต่ำมากห้าปีเจ็ดปีแต่ประเทศไทยสิบกว่าปียี่สิบปีขึ้นไปอะไรมันนักหนาเขาจะแก้เพื่อให้มันอ่อนลงให้ได้รับความยุติธรรมได้ความเป็นกลางมากเท่านั้นไม่คิดจะจะเปลี่ยนแม้แต่อย่างใดเพราะที่ทำมานั่นก็คือมันไม่ยุติธรรมเลยไปจับดาบิดอขังสิบแปดปีมันจับได้ยังไงครับพี่น้องครับ ดาตอร์ปิโดเนี่ยเขาก็ เอาเก้าอี้ธรรมดาเนี่ยโทรโข่งนี่แหละอยู่สนามหลวง แล้วโน้ตบุ๊กของเขาก็หายไป แล้ว สนธิลิ้มดอกทองกุลล่ะเขาเอาคำนี้ไป แขทำไมไม่จับสนธิลิ้มดอกทองกุลล่ะครับพี่น้องครับทำไมต้องมาจับดาตอร์ปิโดคนเดียวล่ะครับพี่น้องครับนี่คือความลำเอียงความไม่ถูกต้องความไม่สมเหตุสมผลความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยถ้าอย่างนั้นคนไทยทั้งประเทศจะลุกฮือขึ้นมาได้ยังไงครับสวัสดีครับสมพงษ์ขอนแก่นครับ
ดุเด็ดเผ็ดมันเหมือนเดิมนะครับคุณสมพงษ์ครับนี่แหละครับนักสู้ ตั้งแต่สมัยสนามหลวงตั้งแต่สมัยรุ่นแรกๆนะครับโต๊ะตัวเดียวโทรโข่งเราก็สู้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพบกับสหายติมซึ่งทุกท่านคงจะรู้จักกันดี